วันนี้หนูอุตส่าห์ใจดีพูดค้าขาย
หน้าตาเหมือนกับกวางเหมือนม้าครับเขาบอกว่าเหมือนสิงโต
วะเหมือนนิ้งหน่องเหมือนนิ้งหน่อง
สิงโต เหมือนนิ้งหน่องเลยเหรอครับ
อะไรคือนิ้งหน่อง
นิ้งหน่อง
โอ้โถแม่ ซื้อให้ลูกเหรอ ฮะ นี่เรามาถึงไหนแล้วเด็กๆไปครั้งแรกป่ะ
ยังไง ใช่
ไหนเล่าซิเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นบ้างที่สนามบิน
ตอนจองบัตรจองตั๋ว มันเหมือนกับมันลิงก์ไปยังไงไม่รู้อะสมมติเราหา
มันเหมือนโทรศัพท์อะนึกออกไหมทุกวันนี้ที่กดว่ามันเป็น shortcut ชื่อเล่นมันโหลดให้เองว่าเป็นชื่อเบนซ์พรชิตามันไม่ได้ขึ้นว่า ชื่อจริงนามสกุลอะไรมันเป็น
แล้วพอมาถึงก็เลยมีปัญหาว่า
แล้วกลายเป็น
มันไม่ตรงกัน
มิกทักแล้วว่าเอ๊ะทำไมตั๋วมันชื่อเบนซ์พรชิตาแปลกเพราะวะทำไมไม่ชื่อพรชิตาณสงขลาดีนะไปถึงเครื่องบิน gate สุดท้ายเลยวิ่งจนไปถึงหน้า gate แล้วยังไงนะ
กระเป๋าเต็มที่ใส่กระเป๋าเต็ม
เขาบอกว่า กระเป๋าที่ ใส่กระเป๋าบนเครื่องบินเต็ม
ต้องโหลด
เขาก็โหลดให้เราดีเราไม่ต้องถือแล้วก็มาเอาตรงสายพานและสายการบินแอร์เอเชียต้องบอกเลยน่ารักมากช่วยเราทุกอย่าง ช่วยทุกอย่างจริงๆที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเอากระเป๋าทั้งหมดนะมาภายใน flight เดียวกันเพราะเราไปถึงก็จวนเจียนการที่จะมาทำบุญหนึ่งครั้งนี่มันมักจะมีอุปสรรคอย่างนี้แหละ
วุ่นวายดี
สุดท้ายเราก็มาถึงแล้วนะทุกคน เชียงใหม่ ไปเด็กๆขึ้นรถ
มาถึงก็มาร้านนี้ก่อนเลย เฮือนม๋วนใจนะคะเราก็ นี่หมดยัง
ไม่กี่จาน
เพียบ พ่อไม่มีคำว่าน้อย
หนูรู้จักพ่อ นั่นไง
ยังไม่หมดนะอีกเยอะ เว้ยนี่น่ากินอ่ะทอด
โอเคครับ
แกงโฮะตำขนุน
ใครกินหมดก่อนเป็นจะรับพ่อกับแม่ใครกินหมดก่อนเป็นจะรับพ่อกับแม่
มองไปไหนคะ
หนูเริ่มตามเสือ
เดินตามรอยเท้าเสือเหรอจ๊ะ
พี่ฟางแอบกลัวนิดนึงเผื่อเสือมันมาวาย แม่เป็นครับ สองผู้หญิงคนนั้นแล้วสองผู้หญิงคนนั้นแล้ว สามคนเลย
โยนเด็กลงไปได้ไหมครับถ้าใครดื้อ
โม ได้ดีนี่ไม่น่ารักเลย
อ๋อเหรอ
วันนี้หนูอุตส่าห์ใจดีพูดค้าขาววันนี้หนูอุตส่าห์ใจดีพูดค้าขาว ถ้าพ่อมีดื้อนะแต่ก็โยนพ่อแรงกว่า
โยนไม่ได้หรอกพ่อตัวหนักโยนไม่ได้หรอกพ่อตัวหนัก
นี่คือกวางชิกะนะครับคำว่าชิกะก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นหมายถึงกวางนั่นเองครับ โอ้นี่มีตัวผู้เยอะเลยครับและมีลูกเล็กๆน่ารักมากเลยฮ่าฮ่า That is your new guys on your left line 牛羚印度羚羊
พ่อ ระวังนี้ส่องได้
เห็นยังเห็นยังเห็นยัง
มันดูเหมือนกวาง
นะครับแอนทโลปใช่หน้าตาเหมือนกับกวางเหมือนม้าครับเหมือน หางเขาบอกว่าเหมือนสิงโต
หรือว่าเหมือนนิ้งหน่องเหมือนนิ้งหน่อง
สิงโต
อะไรกัน
ทุกคนในรถถาม
ขยายข้อความเพิ่มให้หน่อยนะ Hello Joey. That's a baby man.
ไม่รู้
Feeding by throwing food on the ground. Yeah, we should better throw food on the ground. 你们呢不能摸斑马，不能伸手喂斑马，它会咬人。
ไม่ตัวเล็ก
Okay?
เดินไปลูก
Ladies and gentlemen, welcome to Chiang Mai Night Safari. This is one of the activities we love to do that pretty much while we're sitting the safari, the northern part of Thailand here. So thank you for sharing your beautiful moment of your family through our activities right here. ยีราฟนี่หายใจแรงมากเลยนะ ลมหายใจที่เหม็นมากเลยเราต้องเรียกให้แปรงฟันแล้วมั้งเนี่ย นะครับใครอยู่ใกล้นี่ลองดมดูได้เลยนะ
ชาติกระดูกกะโหลกละเอียดเลยฟันกรามแข็งแรงมากนะคะและงอเงียเป็นสัดส่วนเลยค่ะ
เอาไปเลี้ยงที่บ้านนะ ไอ้แบงค์เอาไปเลี้ยงที่บ้าน
ค่ะคล้ายๆคนค่ะหมีหมาโอ้โหยืนโชว์เลยนะคะ
พ่อโยนเข้าไปได้ไหม
สนุกไหมครับเปรม
สนุกโอเค
ตอนเด็กๆชอบเล่นอันนี้มากเล่นจนแม่ด่า เล่นจนยายด่ามึงเล่นได้นักหนาหนวกหู
ก็เดี๋ยวครั้งนี้ซื้อไปแม่ไม่ด่าหรอก
ดูหน้ามันดิ พ่อเครียดอะไรอ่ะบางบอกหน่อยดิ บางไปมาใส่รองเท้าครับ
อัญชลีก่อนอัญชลีก่อนเอาพนมมืออัญชลี วัน
วันทา
อภิวาทอัญชลี อภิวาทกลับลงไป อัญชลี วันทา อภิวาทก้มลงไปหัวลงไป อัญชลี วันทา
วันทา
อัญชลี
และอัญชลีพอลูกใช่ไม่อภิวาทแล้ว <laughs> เขานับมา3แล้วไง อาจารย์เข้าใจยังครับเวลาผมไปหาที่บ้านโยมมอสทำไมถึงไม่พาไป
น้องปางไปไหนคะ
ไปกวาด
อะไรนะลูก
อยากกวาดกับพี่ปา
แล้วมีไม้กวาดอีกไหมครับ
เบมช่วยไหม
โอ้ช่วยกันช่วยกันอ่ะคนละ2 ใบ แล้วสลับกัน
เฮ้พี่ปาได้กวาดเยอะไปก่อนแล้วเบมกวาดทั้งหมดนี้
ขยันจังเลยเนาะ โอ้โห อย่างนี้ต้องให้มาทุกเดือนนะมาช่วยกวาดวัดเนาะ
สวัสดีทุกคนสวัสดี
สวัสดีครับกับสวัสดีคร
ครับน้องปิ๊กไปัไหนครับไปไหนครับ
บสวัสดีค่ะ
ต้องมีครับด้วย
ของน่าซื้อไปหมดเลยอะเธอ เอาไหม มาลองดู มาโซยข้าวจี่กัน เอา2 อันครับ ข้าวจี่ ขอบคุณครับ ร้อน สติกเกอร์เหรอ โอ้ดูพี่เขาขายสติกเกอร์นี่ พี่เขาหาเงินแล้วเนี่ย ดูซิตัวนิดเดียวเอาคนละกี่อัน
ให้คนละสอง
คนละสองนะ โอเค
ให้คนละสองเท่านั้น
คนละสองเลือกมา
ให้คนละสอง
ก็ได้ เนี่ย
อยากได้บ้างอ่ะ
หนูอยากได้อย่างนั้นนึง
ปัง
please please มามี please
เด็กๆเด็กๆเด็กๆอยู่ซื้อไปฝากเพื่อนชีสากับ
ชอบมามีชอบอันนี้ใช่ไหม
ซีลีน
Yes yes
โอ้ขอบคุณค่ะ
พี่จ๋าอันนี้
เจ๋งอ่ะ สั่งทำได้ด้วยนะปิม พี่เขาทำเป็นชื่อได้ด้วยนะ
น่ารักอ่ะ
น่ารักเนาะ
อยากได้อันนี้
อยากได้มันหมด
<laughs> มันตื่นเต้นนะไม่ค่อยได้มาเดินอะไรแบบนี้ ดีเนาะเวลามาเที่ยวแล้วแบบ คนเยอะแล้วก็จะชื่นใจเมื่อวานไปตรงนั้นคนน้อย เปรมเอาเปล่าลูก เปรมครับ อร่อยไหมโอ้ยืนตรงนี้เลยเหรอคะ ยืนตรงนี้เลยเหรอคะ ทาโกยากิไหมล่ะพี่จ๋า โอ้น่ารักจังเลยป้อนพ่อด้วย น่ารักจังเลยอ่ะ พัง
งั้นหนูขอ
มีขอด้วยขออะไรเหรอฮะ
เดี๋ยวต้องโดนแน่คอยดูดิ คอยดูนะโดนแน่
ถ้าเห็นนะถ้าเห็น
ถ้าเห็นนะโดนแน่ นั่นไงมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วพูดยังไม่ได้ขาดคำ
อ่ะ เลี้ยว
นี่คือแมวทั้งหมดที่เคยเลี้ยง
ไม่ดูไม่
กับหมา
ให้พี่ดูปลาต้องหลบ
เอาตัวนี้ดีกว่า
ไปมา
มีเสียง
ต้องคอยดูด้วยบีบยังไงอะ
เดี๋ยวกันนะ
บีบยังไง
นี่ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ ว้าได้
แปมเขาตัวของพี่ปัง
โค้กสองส้มสองแดงสองค่ะ อยากกิน ข้าวหนุกงา ใช่ข้าวหนุกงาใช่ไหมคะ หมดสภาพ เดินจน ตลาดปิดหมดแล้ว ไหวเปล่า เหนื่อยเหนื่อยเข้าใจได้เข้าใจ
โอ้โถแม่ ซื้อให้ลูกเหรอ ฮะ ฮะ อะไรของแก คืออะไรวะ นี่คืออะไร นี่พูดจริงๆนี่คือให้ตัวเองหรือให้ลูก ให้ตัวเองหรือให้ลูก นี่พูดจริงเหรอซื้อให้ตัวเอง
หน้าไม่ได้ใช่ไหม
เราจะทำให้คุณได้เป็นที่อยากให้ทุกคนก็ติดตามกันได้เลย กดไลค์ด้วยใจกด subscribe ด้วยความรักครอบครัวที่น่ารักของเรา น้อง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 